สิ่งที่เกิดในชีวิตกับอาตมาก็พ่อแม่หย่ากัน ก็เลยเห็นตั้งแต่เด็กว่าแบบนี้ก็ไม่แน่นอน จะจะคิดว่าเดี๋ยวต่อไปจะมีความอบอุ่นความรักในชีวิต เดี๋ยวมีภรรยา เดี๋ยวมีลูกทุกคนก็แฮปปี้ แล้วก็ เรารู้ตั้งแต่เด็กว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น ตามความเป็นจริงมันไม่ใช่ แล้วก็ดูวัตถุ โดยการอยู่ใกล้ๆกับคนที่มีวัตถุเยอะมีเงินเยอะแต่ไม่เห็นคนที่ที่ดีสักคนหนึ่ง พูดตรงๆนะ คนระดับสูงถ้าถ้าเอาแค่ศีลห้าเป็นหลัก แทบจะไม่มี ก็เลยเมื่อเรามีโอกาสโชคดีมามาบวชตอนสิบแปดบวชเรียนแล้วก็โชคดีตอนนั้นบวชที่วัดป่าสารวันหลวงพ่อพุธฐานิโยเป็นพระอุปัชฌาย์เขาส่งไปให้ศึกษาที่วัดป่านานาชาติ ก็เจอ อย่างที่อย่างที่ผมพูดแรกๆอย่างน้อยขอให้มีพระวินัยกับกิจวัตรสิบสี่เพราะว่าอันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่ปรากฏภายนอกจะเห็นได้เห็นได้ชัดภายในยังไม่ยังไม่รับรองพิสูจน์ไม่ได้มันอารมณ์ อะไรแปลกๆหลายอย่างแต่อย่างน้อยมีมีการควบคุมภายนอกโดยโดยกายและวาจา ก็เลยเมื่อเห็นแบบนี้แล้วแค่นี้เรามีความรู้สึกสบาย เรารู้ว่าเราอยู่กับคนที่ที่ไปในถูกทาง ก็เลยพออยู่พออยู่ในวัดไม่นานก็เริ่มจะฟังเทศน์ฟังธรรมมีโชคดีมีอาจารย์ชัยสาโรซึ่งซึ่งมีความสามารถในการ ไม่ใช่ว่าในการเทศน์ในในการอธิบายธรรมะให้ให้คนฟัง มันกับท่านเป็นคนอังกฤษผมก็เป็นคนอังกฤษก็เลยมีมีความรู้สึกว่าเอ้าพี่คนนี้ เข้ามาเป็นอาจารย์ได้เข้ามามีปัญญาขนาดนี้ได้ก็อยู่สิบกว่าปีได้ ก็เราเคารพสถาท่านแต่ ในขณะเดียวกันเราคิดว่าถ้าท่านทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ ใช่ไหมแต่ท่านดีกว่าเก่งกว่าทุกคนที่ที่ได้เห็นมาก่อน ข้างนอกไม่มีใครจะเทียบกับท่านได้แล้วก็ รู้จักกับครูบาอาจารย์องค์อื่น ก็เลยมีความรู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้ถูกต้องมันมันเป็นรสชาติอธิบายไม่ถูกเราเข้าไปแล้วเรารู้ว่าเออที่นี่ใช่ ทางนอกข้างนอกไม่ใช่ ก็เลยตอนนั้นผมก็ยังอายุน้อยก็เลยสึกไปก็ไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยแต่ไม่ไม่ลืมไม่ลืมบรรยากาศที่นี่ไม่ลืมรสชาติที่นี่ ก็เลยพอเรียนจบแล้วทำงานสักพักหนึ่งมีความรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วอย่างน้อยกลับมาชั่วคราว เพื่อเพื่อศึกษาต่อ ทำให้เหมือนธรรมะหรือว่าศีลธรรมมันมั่นคงหน่อยพอที่จะสู้ในชีวิต แต่พออยู่นานมีคำพอพอพออยู่ไม่นาน มีความรู้สึกว่าจริงๆไม่ต้องเอาธรรมวินัยเพื่อใช้ในชีวิตฆราวาสเอาเอาธรรมวินัยใช้ใน ในเพศพรหมจรรย์ดีกว่า นะเพราะว่า ดูแล้วมัน ไม่มีประโยชน์อย่างอื่น ก็เลยโชคดีพูดง่ายๆผมอาศัยกัลยาณมิตรเพื่อนๆที่จะเป็นแรงบันดาลใจ